สวัสดีครับพบกับผมบอสพอจากช่องบอสพอ Channel ตอนนี้บอสพอก็อยู่ในเกม Mu Classic นะครับสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็น คลิป เกี่ยวกับเรื่องของการกลายพันธุ์อุปกรณ์นะครับ การกลายพันธุ์อุปกรณ์นั้น มันจะอยู่ตรงหน้าต่าง หลอมนะ จากนั้นเราก็เข้าหน้าต่างหลอมและเข้ามาตรงคำว่า รายการนะครับ ตรงรายการ เข้าตรงรายการ มันก็จะเป็นหน้าต่าง ขึ้นมานะ โอเค หน้าต่างมีคำว่ากำจัดกำจัดก็คือลบ option นะครับ ลบหน้าต่างกำจัดคือการลบ option ของอุปกรณ์ ส่วนหน้าต่างกลายพันธุ์นี่คือการเพิ่ม option ของอุปกรณ์ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการกลายพันธุ์กัน สำหรับวัสดุที่ใช้สำหรับ ในการกลายพันธุ์เนี่ยมันมีชื่อว่า นี่นะครับ อัญมณีกลายพันธุ์ อัญมณีกลายพันธุ์ ใช้ได้หลังจากจุติ3แล้วเท่านั้นก็แสดงว่าตอนจุติ3เราถึงจะเห็นนะครับอัญมณีกลายพันธุ์อันนี้ จะเห็นอยู่ที่หน้าต่างตีหลอม ใช้สำหรับกลายพันธุ์รายการอุปกรณ์ ต่างๆที่เราสวมใส่หรือก็จะเป็นอาวุธนี่นะครับ อัญมณีกลายพันธุ์นี่หาได้จากที่ไหนบ้าง หาได้จากไหนนั่นก็คือแน่นอน ได้จากการซื้อนะครับจาก ตอนนี้มันมีกิจกรรม ขุมทรัพย์ โชคนะ ซึ่งมาคำว่า ซื้อโดยตรงเนี่ยนะครับ มันจะมี ในกิจกรรมขุมทรัพย์โชคเห็นไหมครับอัญมณีกลายพันธุ์1เม็ดราคา95บาทนะ แล้วก็จะมีแพ็ค10 เม็ดนะครับ แพ็ค10 เม็ด ราคาอยู่ที่329 บาทนะ ก็จะได้ทั้ง อัญมณีและก็ได้เพชรด้วย329ได้เพชร 9,800 และก็1เม็ด ได้เพชร 1,800 อันนี้ก็คือเป็นการซื้อหา ด้วยเงินนะครับและอีก วิธีหนึ่งคืออันนี้จะเป็นของฟรีที่แจกอยู่ภายในเกมแต่เราต้องเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า ศึกทวยเทพนะศึกทวยเทพนะครับ ศึกทวยเทพจะเป็นกิจกรรม ที่มีทุกวันอังคารตอน1 ทุ่ม ให้เราไปแย่งชิงรูปปั้นประมาณนี้นะ แล้วคนที่ได้ลำดับ 1 ถึง ลำดับที่ 20ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจว่าลำดับ 10 หรือ 20 นะครับ ก็จะได้อัญมณีกลายพันธุ์มาด้วยนะ ถ้าทำลำดับได้ดีก็ จะได้ ลำดับ 1 ประมาณ 2 เม็ด หรือ 2 เม็ดหรือ 3 เม็ดไม่แน่ใจนะครับ ลำดับต้นๆจะได้อัญมณีกลายพันธุ์ที่เยอะหน่อยนะครับเราก็หาได้จากกิจกรรมศึกทวยเทพนี้ โอเค หลังจากได้ อัญมณีกลายพันธุ์แล้วเราก็จะมาเดี๋ยว ทำการกลายพันธุ์เลยนะครับ กลายพันธุ์วันนี้บอสพอเก็บ อัญมณีกลายพันธุ์สะสมมาจากกิจกรรมศึกทวยเทพนั่นแหละครับ โดยส่วนใหญ่บอสพอก็จะหาไอเทม จากกิจกรรมที่มีอยู่ภายในเกม นะไม่ค่อยได้เอาเงิน จริงซื้อนะครับ ตอนนี้ก็ได้มา 13 อันแล้วนะ 13 อันแล้วก็สะสม 4 8 เดือนกว่า <laughs> ดองไว้นะครับ เพื่อเอามาใช้ โอเค ดังนั้นเราก็มาที่หน้าต่าง ตีหลอมไปที่ รายการนะครับสำหรับการกลายพันธุ์เนี่ยมันจะเริ่มต้นได้ตั้งแต่อายุอาวุธ ตั้งแต่ขั้น 4 ไปเลยนะครับ กลายพันธุ์ได้หมดนะครับ จนถึงตอนนี้บอพออยู่ขั้น 10 เนาะ และก็เรามาดู เนี่ยกลายพันธุ์ การกลายพันธุ์อุปกรณ์ 3 ดาว และรายการเต็มสามารถทำการกลายพันธุ์รายการได้ก็คือชุด 3 ดาว อุปกรณ์ 3 ดาวนะครับ แล้วก็ ทำการ option จนเต็มนะ option ให้เต็ม ถึงจะทำการกลายพันธุ์ได้ ทุกครั้งที่กลายพันธุ์รายการ option ต่างๆ จะสุ่มนะครับสุ่ม แต่รายการกลายพันธุ์ทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นไม่มีการลดก็คือ option จะเพิ่ม ไม่มีการที่ option ลดนะ และเมื่อการกลายพันธุ์รายการจนถึงขีดจำกัดแล้ว จะไม่เพิ่มจำนวนการกลายพันธุ์อีก แต่จะสุ่มแปลงรายการต่างๆ เท่านั้น อันนี้เราค่อยไปอธิบายกันอีกทีนึง จำนวนครั้งที่อุปกรณ์กลายพันธุ์จะสะสมกัน เมื่อครบกำหนดจำนวนครั้งที่กำหนดจะเพิ่มรายการกลายพันธุ์เพิ่มอีกหนึ่งแถว หากรายการกลายพันธุ์ถึงขีดจำกัดแล้วจะไม่เพิ่มอีก ไม่สามารถใส่อุปกรณ์ที่มีรายการกลายพันธุ์ไว้ในช่องอุปกรณ์รองที่ทบรวมกันได้ อันนี้ก็คือ หากวัสดุใดที่กลายพันธุ์ไปแล้ว ไม่สามารถเอาไปเป็นของทบได้นะครับ วัสดุทบได้ และก็วางในช่องวัสดุไม่ได้ แปลว่ามันต้อง ทบไม่ได้นั่นแหละ โอเค ตอนนี้ บอสพอก็ทบ อุปกรณ์ขั้น 10ครบทุกอันแล้วก็ ดาบ2ข้าง หมวกเสื้อแขน เกงและก็ขานะครับทบเสร็จเรียบร้อยแล้ว8รายการเนาะ นี่การทบนะฮะ หมายความว่าเราต้องทบตัวนี้ให้มันครบก่อนนะ และก็เป็นวัสดุ3ดาวนะถึงจะทำการกลายพันธุ์ได้ เวลากลายพันธุ์มันก็จะสุ่มนะครับ เช่นลด Damage PVP บวก 2% ถ้ากลายพันธุ์ตัวนี้มันก็จะเพิ่ม Damage PVP จาก 2% เป็นกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่รู้จริงๆและลด Damage มันก็จะสุ่มไปนะครับ โอเค ดูก่อนปึ๊บ จะเริ่มการกลายพันธุ์ให้ทุกท่านได้ดูเลยนะเอาตัวนี้แหละเอาหมวก กดกลายพันธุ์นะครับ ปรากฏอื่นหนึ่งอัตราการกลายพันธุ์รายการ 100% นะครับมันก็จะกลายพันธุ์ให้เรา1 option นะไม่รู้จะสุ่มได้ตัวไหนนะครับ 100% นะ 100% โอเค เราก็มีหินอัญมณีกลายพันธุ์13 อันแล้วตอนนี้พร้อมที่จะกลายพันธุ์เรียบร้อยแล้ว เราก็กด กลายพันธุ์ไปเลยนะฮะกดไปเลย โอเคมันจะได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาปุ๊บ ได้โบนัสคุณสมบัติ ตีบวก เพิ่มขึ้นมานะครับ ตีบวกเพิ่มขึ้นมา จากเมื่อกี้มันเป็น 8% เพิ่มขึ้นมาอีก 2% นะ มีแต่เพิ่มไม่มีลดนะครับ โอเค หากเรากดไปอีกนะ เราต้องกดไป 10 อันนี้มัน 1 แล้ว ก็ต้องใช้ไปอีก 9 ครั้งนะ option มันถึงจะคงที่อ่ะ คือถ้าบอสพอกดใช้อีก มันจะไปกลายพันธุ์ option อื่นนะครับ และ option นี้อันนี้คุณสมบัติตีบวก 10 เนี่ยมันก็จะลดลงคงเดิมอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราใช้อัญมณีกลายพันธุ์10 อัน 10 ครั้งน่ะมันจะ fix จะมี1 option ที่ fix นะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวนี้บอสพอก็จะเอาอัญมณีกลายพันธุ์ไปใช้กับตัวอื่นนะ เอาไป ตัวนี้นะครับเอาเสื้อโอเค จะได้กลายพันธุ์ ได้เพิ่ม option ไหนกดไปเลยอันนี้ก็ ลด critical บวก 6 นะครับเมื่อกี้บวก 4 ก็เพิ่มเป็นบวก 6 ต่อไปเลยแขน กลายพันธุ์ ได้ไหนได้ลด critical บวก 6 กางเกงไปซะ กลายพันธุ์ ได้อะไร HP นะครับจากเมื่อกี้ เลเวลคูณ 8 กลายมาเป็นเลเวลคูณ 12 แล้วก็ กางเกง ขานะครับ กลายพันธุ์ไป ได้ Defense Bonus บวก 3.5 เมื่อกี้ Defense Bonus อยู่ที่ 2% อันนี้ก็เพิ่มขึ้น 1.5% เหลือดาบ 2 ข้าง ดาบจะกลายพันธุ์ได้อะไร เป็น Attack Bonus บวก 4% นะ เมื่อกี้มันเป็น Attack Bonus 2% อันนี้ก็เพิ่ม 2% นะครับ และรายการสุดท้าย กลายพันธุ์แล้วจะได้อะไร อ๋อ เพิ่ม Damage PVP บวก 7.5% จากเมื่อกี้ 5% นะ เพิ่มไป 2.5% นะครับ ตอนนี้เหลืออัญมณีกลายพันธุ์อีก 6 เดี๋ยวบอสพอต้องเอาไปกลายพันธุ์อาวุธ ขั้น 4 ขั้น 5 เนาะมันถึงจะได้คุ้มนะครับ และค่อยเก็บสะสมทีเดียว 10 เม็ด เพื่อมาทำการกลายพันธุ์ไม่ให้มันคงที่อ่ะไม่เลื่อนไปเลื่อนมา โอเคสำหรับคลิป การกลายพันธุ์อุปกรณ์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ หวังว่าคงจะพอมีสาระประโยชน์อะไรกับเพื่อนๆบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ